ไปต่อหรือพอแค่นี้ มื้อนี้สิมารีวิวชีวิตของดีเจเจมส์สิเนาะ
ไหวบ่แนวนี้ ไปต่อหรือพอส่ำนี้
มื้อนี้ก็สิมาเล่าและมารีวิวให้เบิ่งเนาะ เวลาไปงานของดีเจเจมส์สิเป็นแนวใดแหน่ สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งการเฮ็ดเวียกของดีเจเจมส์สิเนาะว่าเป็นแบบใดแหน่ นี่ก็คือตอนเดินทางเนาะ ก็เบิ่งโมงว่า โอ้ จักโมง ออกไปจักโมง สิฮอดจักโมงเนาะ ตอนนี้ก็แม่นประมาณอยู่ 3 โมงเนาะ 3 โมงแลง ตื่นนอนจากบ้านแล้วก็ขับรถต่อไปเลยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังออกไปเนาะ ออกจากปากเซไป ไปงานแต่ละเทื่อก็แม่นต้องได้ขับรถเอง เพราะว่ามั่นใจที่สุดก็คือได้ขับรถเอง ถึงสิไกลส่ำใด เมาส่ำใดก็แม่นต้องได้ขับเอง บ่น้อยนักสิให้คนอื่นขับรถ แล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็บ้านนาเสียดบ่เคยไปจักเทื่อเนาะ ขับแท้ขับว่าจนกายทาง
และแล้วเอากับใกล้ทาง
<laughs> กายทางเข้าเนาะ ผู้จ้างงานก็ส่ง location มาให้อยู่เดะ
บ่ได้ไปแวะ ทาง
แต่ว่าลืมเบิ่ง
เมืองโค
เขาเจ้าว่าฮอดตัวเมืองคงแล้วก็สิมีเลี้ยว
แต่ก็อย่าไกลมาแล้วก็แวะกินข้าวเลย
เข้าอีกทางหนึ่งเนาะแต่ว่ามากายทาง <laughs> ก็เลยว่าก็อย่าซะมาแวะกินข้าวเลยซะ
มาฮอดนาโคง แวะกิน
บ่ได้กินข้าวเนาะแต่เช้า นี่ก็คือร้านมาแวะกินประจำเลย ปิ้งไก่แซ่บแรงร้านนี้ เพิ่นปิ้งแต่ไก่บ้านร้านนี้ แล้วกินข้าวแล้วก็แม่นต้องได้เดินทางต่อเนาะ นี่ก็เริ่มมืดแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงก็เริ่มมืดแล้ว แล้วก็มาฮอดเนาะ เขาเจ้าว่าจะกายขัวไปนี่ก็คือทางเส้นทางที่ว่าอยู่ขัวเนาะ เราต้องข้ามน้ำ ข้ามขัวนี่ไป โอ้โห ทาง เริ่มตั้งแต่พี้ เริ่มตั้งแต่ขัวไปนี่ก็แม่นมีแต่ทางยากทั้งนั้นเลย ยากไปตั้งแต่พี้เลย โอ้โห เทิงไง่ เทิงขุม เทิงแบบ โอ้ แบบเมื่อยแรงนะจนท้อเลย เป็นวินเลย
ไหวบ่แนวนี้
แบบทางแบบหนักอีหลีนะ
ไปต่อหรือพอส่ำนี้
แบบมีแต่ขุมใหญ่ๆๆๆ
โอ้
แล้วก็มีก้อนหินก้อนหยัง โอ้โห หลายๆๆบ่อนเลยนี่ว่าบ่ได้ถ่ายเบิด
ตายตายตาย
ทุกคนเคยเห็นบ่แบบว่าขับรถเองเป็นวินเองนะ
รถพังหมดแล้ว
วินรถเอง <laughs> รถนี่แบบว่า เพราะว่า รถเจมก็รถต่ำเนาะ แบบช่วงล่างนี่มันคือสิพังเบิดแล้วแหละ แต่บ่ทันได้ไปเช็กอยู่ตอนนี้ <laughs> แล้วก็สอบถามหลายๆคนเขาเจ้าก็ว่าทางยาก ทางยากแรงเนาะ แล้วก็ <laughs> เขาบอกว่าขนาดรถขนมันนะยังบ่ได้เข้าไป บางคนก็รถขนมัน ยังคาอยู่ทางอะนะ <laughs> นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าเจมถ่ายมาให้เบิ่งแหน่ แวะถามเขาข้างทางก็ลืมถ่ายเนาะ หลายๆบ่อนอยู่เดะ บ่ฮอดจักเทื่อ นี่ตอนนี้ก็มาฮอดเนาะ นี่ก็ใกล้ๆใกล้ฮอดบ่อนงานเนาะ นี่ก็มาฮอดแล้ว นี่ก็จุดที่ว่าเจม มางานเนาะ นี่วงเพิ่นก็จะตั้งอยู่ข้างแคมทางเลย
เองบินเอง
ขับรถเองวินเอง <laughs> วินแรงจั่งสิขี้สิหาก
โอ้โห สภาพรถ
เบิ่งสภาพรถ โอ้ย ส่ำไปซุบขี้ตมมาแต่ไส
จ้าไงกู
<laughs> นี่ว่ามีแต่ขี้ไง่เนาะ ยามฝนนี่ข้อยว่าไปบ่ได้เดะแหละ ก็ยังคิดอยู่ว่าเขาเจ้าอยู่กันจั่งใดเนาะหลังจากนั้นก็เตรียมเครื่องขึ้นไปเวทีแล้วก็จะไปเช็กซาวด์เนาะ
หลัง
ตอนนี้ก็แม่นเริ่มไปเช็กซาวด์ก่อนทีแรกเนาะ ทำอิฐก็ได้ ขึ้นเวทีตอนนั้นก็ยังสะลึมสะลืมยังวินรถอยู่ <laughs> ลืมถ่ายตอนลงจากรถเนาะ ส่วยหน้าล้างหน้าล้างตา ເພາະວ່າວິນເດ້. ແລະຕອນນີ້ກໍທີມງານວົງກໍເຊັກຊາວກັນຢູ່. ແລ້ວຕອນນີ້ກໍແມ່ນຕຽມແລ້ວ ເປີດຄອມເປີດຫຍັງເພື່ອເຊັກຊາວກ່ອນເນາະ ທີແລກເນາະ. ແຕ່ກໍດີໃຈໄດ໋ ເພາະວ່າ FC ເຂົາເຈົ້າກໍມາຫາກໍຫຼາຍໆເນາະ ມາຖ້າຕັ້ງແຕ່ເວັນພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ເຂົ້າກ່ອນໝູ່ໄດ້ໂຕໜ້າກໍໄດ້. ຫຼັງຈາກທີ່ເຈມເຊັກຊາວແລ້ວກໍ ໂອ້ໂຫ ຄົນຫຼັ່ງເຂົ້າບາດດຽວເດີ. ແລ້ວປະມານ 9 ໂມງເຄິ່ງ ຫຼືວ່າ 10 ໂມງເນາະ ເຈມກໍເລີ່ມຂຶ້ນງານ. ແລ້ວທຸກຄົນກໍໜ້າຮັກໄດ້ ຖ້າດີເຈຂຶ້ນເນາະ.
คนโสดอยู่ไส คนโสดอยู่ไส
ເຈມກໍບໍ່ສາມາດຖ່າຍໄດ້ດົນໄດ້ ເພາະວ່າມັນເພງຕິດລິຂະສິດເນາະ. ເມື່ອຍສ່ຳໃດກໍຕ້ອງອົດເອົາເນາະ ເພື່ອແບບໃຫ້ໜ້າງານໃຫ້ມັນດີທີ່ສຸດເນາະ ເພື່ອບໍ່ເສຍໜ້າງານຂອງເຮົາເນາະ. ແຕ່ກໍມ່ວນສຸດໆເລີຍ ເມື່ອຍສ່ຳໃດກໍບໍ່ເມື່ອຍເນາະ ເພາະວ່າເຫັນ FC ເຂົາເຈົ້າມາຫາຫຼາຍນະ ກໍພູມໃຈທີ່ສຸດເລີຍ. ດີໃຈທີ່ເຂົາເຈົ້າມາຫາເນາະ ແລ້ວກໍດີໃຈທີ່ເຂົາເຈົ້າມ່ວນ. ແລ້ວກໍມາຮອດໃນຊ່ວງແຈກເສື້ອເນາະ ທຸກຄົນກໍເປັນຕາຮັກແຮງເນາະ ໃຜກໍຢາກໄດ້ເສື້ອນະ. ນີ້ກໍຄືຜູ້ທີ່ໄດ້ເສື້ອຈາກດີເຈເຈມຊີເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ແຈກເສື້ອໄປແລ້ວ ເຮົາກໍມ່ວນມັນກັນຕໍ່ຈົນພຸ້ນແຫຼະ ຮອດໂມງພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຈຶ່ງຊິໄດ້ກັບ. ເພາະວ່າເວລາໄປງານເຈມຈະຫຼິ້ນໃຫ້ 2 ຊົ່ວໂມງຫາ 3 ຊົ່ວໂມງເນາະ ຫຼິ້ນໄປຈົນຮອດ 1 ໂມງເນາະ ເຈມກໍໄດ້ເວລາ. ແລ້ວເຮົາກໍຮອດໂມງເວລາກັບແລ້ວເນາະ ຕ້ອງລາທຸກຄົນກັບກ່ອນ. ມື້ໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ເນາະ ໂອກາດໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ເດີ. ນີ້ເນາະ ກໍຄືທາງທີ່ເຮົາຈະກັບ ນີ້ກໍຄືໂລເຄຊັນເນາະ ທີ່ເຮົາຈະເດີນທາງກັບ. ນີ້ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເຫັນວ່າມັນໄກສ່ຳໃດ <laughs> ເພາະວ່າເຈມໄປເຮັດວຽກຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງໄດ້ກັບຜັບເນາະ ຕ້ອງໄດ້ກັບໄປວຽກຕໍ່ ເພາະວ່າເປັນຄົນທີ່ໜ້ອຍນັກຈະຂາດວຽກເນາະ. ໄກສ່ຳໃດກໍແມ່ນຕ້ອງໄດ້ກັບຜັບ. ມາສອງຄົນກໍເໝືອນມາຜູ້ດຽວເດ້ ໄອ້ນີ້ມາຮອດງານແລ້ວເປັນໄຂ້. ນີ້ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເຫັນເສັ້ນທາງ ນີ້ກໍເປັນສ່ວນໜຶ່ງເທົ່ານັ້ນເດ້ທີ່ຖ່າຍໄວ້ ທັງໄກ ທັງຂຸມ ທັງ ໂອ້ໂຫ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໄວ້ເບິດເນາະ ບໍ່ມີເວລາຖືກ້ອງ ຟ້າວແຮງ ຂັບລົດໄວສຸດເລີຍ. ນີ້ກໍຄືເຈມມາຮອດຮ້ານແລ້ວເນາະ ມາຮອດບ່ອນທີ່ເຮັດວຽກຂອງເຈມປະຈຳແລ້ວ. ນີ້ກໍຄືທາງເຂົ້າຜັບສະເປັກເອັກໄນຄັບ ທີ່ເຈມເຮັດປະຈຳຢູ່ນີ້ທຸກມື້ເນາະ ແມ່ນຂາດບໍ່ໄດ້ເດ້ ຕ້ອງໄດ້ມາ ໄປໄກສ່ຳໃດກໍຕ້ອງໄດ້ກັບຜັບປະຈຳ. ໃນມືນີ້ກໍຖືຄຣີມຕະຫຼອດແລ້ວ ເພາະ FC ສັ່ງຄຣີມໄວ້ ວ່າໃຫ້ເອົາມາໃຫ້ແດ່ <laughs> ຖ້າອ້າຍເຈມເດີ ບໍ່ທັນໄດ້ກັບເດີ ໃຜກໍໄດ້. ນີ້ກໍຄືບັນຍາກາດທີ່ແບບມາຮອດເນາະ ໄກບໍ່ໄດ້ກໍຕ້ອງໄດ້ກັບມາຜັບເນາະ. ນີ້ກໍຄືຮ້ານທີ່ເຈມເຮັດວຽກປະຈຳຢູ່ທຸກມື້ ແລະທຸກຄົນກໍຖ້າ ຖ້າຈົນເຈມມາອີ່ຫຼີເດ້ ທຸກຄົນກໍໄດ້ ໜ້າຮັກທຸກຄົນ FC ຢູ່ທີ່ປາກເຊເນາະ ເອົາຕິບມາໃຫ້ເນາະ ເຫັນເຈມແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍເອົາຕິບມາໃຫ້ ໜ້າຮັກເບິດທຸກຄົນເດ້. ແລ້ວເຫຼືອອີກປະມານ 20 ນາທີເນາະ ເຈມກໍຊິໄດ້ຂຶ້ນເປີດເພງເນາະ ເປີດເພງຢູ່ຜັບກໍປະມານຢູ່ 1 ຊົ່ວໂມງເນາະ. ແລ້ວນີ້ກໍເປີດໄປຈົນຮອດ 1 ຊົ່ວໂມງເນາະ ກໍຮອດວິນາທີສຸດທ້າຍທີ່ ผับปิดแล้ว ผับปิด แต่ว่า FC ก็ยังบ่กลับเนาะ <laughs> ขอบใจทุกคนเนาะที่มาหาดีเจเจมส์สิทุกมื้อเด้อ หลังจากนั้นก็แม่นต้องไปหาซื้อข้าวมากินก่อนเนาะ ไปแวะเซเว่น นี่ก็จบแล้วเนาะ ขอบใจทุกคนที่เบิ่งคลิปจนจบเด้อ นี่แหละชีวิตเวลาเฮ็ดเวียกของดีเจเจมส์สิเนาะ เวลาไปงานต้องแบบใดแบบใดแน่ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งซื่อๆเนาะที่ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็น กลับบ้านก็ 6 โมงยังบ่ทันได้นอนเนาะ ต้องได้มาอาบน้ำทาครีมก่อนจั่งนอนได้ ขอบใจทุกคนที่ติดตามดีเจเจมส์สิตลอดมาเด้อ
DJ JAMESI.